คนใกล้ตัวหกประเภทนี้ อย่าคบ อย่าช่วย ใครที่ไปสนิทด้วย โบราณว่าไว้ ชีวิตจะตกต่ำ ทำคุณคนก็ไม่ขึ้น หนึ่ง คนที่เห็นเงินสำคัญกว่ามิตรภาพ ถ้าคนใกล้ตัวคุณมีนิสัยแบบนี้ คุณควรอยู่ให้ห่างไว้จะดีที่สุด เพราะเขาแค่หวังผลประโยชน์จากคุณก็เท่านั้น ถ้าคุณหมดผลประโยชน์เมื่อไหร่ เขาก็ไปทันที ไม่ต้องไปช่วยเหลืออะไรทั้งนั้น และถ้าคุณคบกับคนแบบนี้ไปนานๆ คุณอาจจะกลายเป็นเหมือนเขา และท้ายที่สุด คนรอบๆตัวคุณ เขาจะรับนิสัยคุณไม่ได้ และก็จะทิ้งคุณไป จงจำไว้เสมอว่า เพื่อนบางคนก็คบได้ แต่อยู่ห่างไว้น่าจะดีที่สุด สอง คนที่นึกถึงเราเฉพาะเวลาที่เดือดร้อน ในสังคมทุกวันนี้ คนที่นิสัยแบบนี้น่าจะมีเยอะมาก คนแบบนี้เป็นคนที่เห็นแก่ตัว เวลามีความสุขก็ไม่เคยนึกถึงใคร แต่พอเวลามีความทุกข์เท่านั้นแหละ คิดถึงเราขึ้นมาทันที ถ้าคนใกล้ตัวคุณมีนิสัยแบบนี้ คุณก็ไม่ต้องไปใจดีช่วยเหลืออะไรเขานะ มันจะทำให้คุณลำบาก เพราะคนใจดีมักจะถูกเอาเปรียบเสมอ สาม คนที่เห็นคนอื่นได้ดีกว่าไม่ได้ เพราะคนแบบนี้คือคนที่มักจะอิจฉาคนอื่น เห็นคนอื่นได้ดีกว่าตัวเองไม่ได้ และก็ไม่เคยยินดีกับความสำเร็จของใคร แต่เวลาที่ชีวิตคุณตกต่ำ คุณมักจะเห็นคนเหล่านี้มาวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณเสมอ เพราะเขาจะมาซ้ำเติมคุณ ให้ชีวิตคุณแย่ลงไปอีก นี่แหละคนที่อิจฉาตัวจริง สี่ คนที่ชอบหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ตลอด คนแบบนี้ไม่ควรจะได้รับการช่วยเหลืออะไรทั้งนั้น เพราะเขาจะสร้างเรื่องสร้างปัญหาอยู่บ่อยครั้ง จากปัญหาเล็กๆก็ทำให้เป็นปัญหาใหญ่ได้ และที่สำคัญก็ไม่เคยแก้ไขปัญหาเองได้ โยนปัญหามาให้เราตลอด คนแบบนี้ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งปวดหัว ห้า คนที่คอยตำหนิคนอื่น แต่ตัวเองไม่ทำอะไร คนแบบนี้เขามักจะคิดว่าตัวเองทำอะไรก็ถูกเสมอ คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลที่ทุกคนต้องทำตามตลอด และคนแบบนี้เขาจะไม่รับฟังเหตุผลใคร วิจารณ์คนเขาไปทั่ว แต่ตัวเองไม่ได้ดีอะไรสักอย่าง คนแบบนี้ชีวิตไม่มีทางพัฒนาแน่นอน หก คนที่คอยก่อคนอื่นกิน คนแบบนี้แหละที่จะฉุดคุณลง จากที่เคยอยู่สุขสบาย อาจจะกลายเป็นชีวิตต้องตกต่ำ เขาจะทำให้คุณไว้ใจ จะคอยพูดประจบ ยกยอคุณ ให้คุณรู้สึกดี ที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน สิ่งของ หรือแม้แต่อาหาร คนแบบนี้คบไม่ได้ อยู่ให้ห่างไว้จะดีมาก